เปิดบ้านเขตต์ฐานทัพ ลูกหนึ่งรักเจ็ดปีนางเอกยังฝังใจ ภรรยาขอหย่าหลังบอกต่อหน้าไม่มีวันรักเท่าคนเก่า เปิดบ้านเขตต์ฐานทัพ ทะเลาะหนัก ล็อกห้องไม่ให้เข้า แม่ของลูกต้องนอนโซฟา เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากสำหรับครอบครัวของเขตต์ฐานทัพ กับแนท ทักษยา ที่ตอนนี้มีลูกชายวัยกำลังน่ารักหนึ่งคน ล่าสุดทั้งคู่ได้จูงมือกันมาร่วมรายการคุยแซ่บโชว์ เรื่องอดีตคู่คู่จิ้นที่ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะอย่างแรงมาแล้ว แนทอันนี้น่าจะเป็นทางแนทมากกว่า พี่เขตเขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ แนทว่าอันนี้มันเป็นปัญหาของคนที่มีแฟนเป็นดารา แล้วมันหลีกไม่ได้ มันเห็นในสื่อ เห็นทั่วไป มันไปไหนไม่ได้ แนทก็นอย เพราะแนทเป็นคนคิดมาก ทำไมถึงนอย หรือมีคนมาพูดเปรียบเทียบเราหรือยังไง แนทคือมันเคยมีครั้งหนึ่งสมัยคุยกันได้ไม่ถึงเดือน พี่เขตบอกแนทว่าไม่มีวันรักแนทได้มากกว่าเขา คุณแปลประโยคนี้ในความคิดของคุณให้เขาฟัง เขตคือคนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ความประทับใจ และความทรงจำกับคนคนหนึ่งมันจะอยู่แบบนั้นตลอดไป นี่คือสิ่งใหม่ที่เข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ใหม่ เริ่มต้นใหม่ วันนั้นมันจะเป็นยังไงไม่รู้นะ วันเวลานั้นที่พูดคำนี้ออกไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมตอบได้เลยว่าผมตัดสินใจไม่ผิด เห็นบอกว่าคุณแนทจะหย่ากับคุณ คุณไปทะเลาะเขาเรื่องอะไร เขตผมไม่รู้ตัว คือเรื่องของเรื่อง ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บ ผมก็ปิดประตูรถ แล้วผมก็ขึ้นไปบนห้อง มันก็มีประตูแยกออกไปเป็นห้องนอนสำรอง ผมกะว่าจะนอนห้องนอนสำรอง เสร็จแล้วก็ต้องคิดในใจว่าทะเลาะทำไม เดี๋ยวต้องก็ต้องตีกัน ก็กลับมาห้องนอนตัวเอง ไฟมันก็ปิด เราก็ล็อกประตูแล้วนอนไปเลย แล้วประมาณตีห้ารู้สึกตัวหันมาจะกอดเมีย เฮ้ยเมียหาย พอลงมาข้างล่างเมียนอนอยู่ที่โซฟา เมียโดนล็อกห้อง ไม่ให้เข้าห้อง แนทตอนนั้นเรารู้สึกว่าปกติมีแต่ผู้หญิงไล่ผู้ชายไม่ให้นอน นี่ฉันมาถึงจุดที่ฉันต้องนอนโซฟาแล้วเหรอ คืนนั้นร้องห่มร้องไห้ดราม่า ถึงขั้นจะหย่าเลย แนทคือแนทเคยพูดกับพี่เขตคนรักกันเขาจะไม่ทำร้ายกันโดยไม่ตั้งใจ ไม่ว่าด้วยร่างกายจิตใจหรืออะไรก็ตาม แล้วแนทรู้สึกว่านี่เป็นการทำร้ายกันอย่างรุนแรง แนทบอกว่าไม่ได้ละ อยู่ไม่ได้แล้ว แล้วพอเขาขอโทษเป็นยังไง แนทก็ขอโทษลืม แต่ก็มีงอนต่อนิดนึง แต่ก็หาย